สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เรามารับชมเหรียญหลวงพ่อพระชีวัดบูรพารามกันนะครับ หลวงพ่อพระชีเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสุรินทร์ ตั้งอยู่ในอุโบสถวัดบูรพาราม ซึ่งคนสุรินทร์ให้ความเคารพอย่างมากนะครับ มีเรื่องเล่าในอดีตอยู่ว่าช่วงสงครามเวลาเครื่องบินมาทิ้งระเบิด ผู้คนแถววัดเนี่ยก็จะมาหลบกันอยู่ในอุโบสถกันเต็มหลังนะฮะ แล้วก็ทุกครั้งเนี่ยก็จะรอดพ้นอันตรายมาได้ทุกครั้งอย่างน่าอัศจรรย์ใจนะ เหรียญหลวงพ่อพระชีทั้งสองเหรียญด้านหน้านะครับ สร้างขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด สร้างพร้อมกับเหรียญรุ่นสองของหลวงปู่ดุลย์อตุโล ก็จะพาเพื่อนๆมารับชมทั้งคู่เลยนะฮะ องค์หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเนื้อทองแดงลมน้ำตาลนะครับ อีกองค์เนี่ยจะเป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองเดิม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับเมื่อเพื่อนๆส่องนะครับ จะต้องจำใบหน้าของหลวงพ่อพระชีให้แม่นนะครับ ท่านจะมีพุทธลักษณ์หน้าตาเป็นแบบนี้เนาะ แล้วก็ตามเบสิกเหรียญทั่วไปเนาะ พื้นเหรียญจะต้องเรียบตึงทั่วทั้งเหรียญเลยนะครับ แบบนี้นะ ตัวอักษรเนี่ยก็จะมีความคมชัด เพื่อนๆสังเกตบริเวณฐานบัวด้านล่างขององค์หลวงพ่อเนาะ จะเห็นความคมของกลีบบัวแต่ละกลีบ จะมีความคมมากนะครับ ซึ่งกลีบปลายกลีบบัวเนี่ยบางกลีบก็จะคมจนกระทั่งมีเส้นแตกวิ่งออกมาเลยนะ ตามปลายกลีบ มีความคมมากเลยนะครับ แล้วก็บริเวณใบหูเนี่ยค่อนข้างลึกคมมาก เวลาตะแคงดูเนี่ยก็จะเห็นความลึกคมของใบร่องหูใบหูนะครับ ซอกคอเนี่ยคมจนกระทั่งมีเส้นวิ่งชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็เม็ดที่เรียงรายกันตามขอบเหรียญเนี่ยก็จะเป็นเม็ดกลมชัดเจนนะครับ ไม่มีการตื้นเบลอเลยนะ แต่ละเม็ด เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกัน ด้านหลังเนี่ยก็เหมือนด้านหน้าเนาะ ผิวเหรียญเนี่ยจะมีความเรียบตึง อักขระเลขยันต์แต่ละตัวเนี่ยก็จะมีความคมชัด เพื่อนๆจะสังเกตว่ามีเส้นแตกนะครับ วิ่งวิ่งตรงนี้ด้วยเนาะ จะเห็นในทุกเหรียญเลยนะครับ ครีบปิ้นเนี่ยจะต้องเจาะ ทะลุนะฮะ แล้วก็มีปิ้นตั้งออกมาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จุดที่ใช้ในการดูว่าเป็นเหรียญเก๊เหรียญแท้เนี่ย ก็ผมก็จะดูบริเวณตะไบตรงขอบด้านข้างด้วยนะ จะต้องเป็นตะไบหยาบๆแบบนี้ ตรงนี้จะเห็นมีแอ่งหวำนิดนึงด้วยนะครับ เห็นไหมแอ่งหวำนี่ตรงนี้ ซึ่งปรากฏในทุกเหรียญเลยเนาะ เดี๋ยวจะส่องให้ดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อันนี้อีกองค์เป็นเหรียญกระไหล่ทองเดิมนะครับ เวลาดูว่าเป็นกระไหล่ทองเดิมหรือเปล่าเนี่ยต้องใช้ความชำนาญอย่างมากนะครับ ในการดูความแห้งของกระไหล่ เนี่ยซึ่งกระไหล่ทองเดิมเนี่ย สีเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลย เพื่อนๆก็ลองจำไปพิจารณาดูกันนะครับ ผิวเหรียญเนี่ยก็มีความเรียบตึงเหมือน เหรียญเมื่อสักครู่นี้เนาะ ในหลวงพ่อพระชีนะฮะ เนื่องจากมีการจัดสร้างจำนวนมาก องค์ที่สร้างปั๊มหลังๆเนี่ยแล้วบล็อกเกิดความชำรุดแล้วเนี่ยก็จะมีเส้นแตกวิ่ง บริเวณปากด้วยนะครับ จนถึงสังคติ กลีบบัวเนี่ยก็ยังมีความคมชัดเหมือนเดิมเนาะ แต่ละกลีบเนี่ยคมมาก เม็ดที่วิ่งและตาม ขอบเหรียญเนี่ยก็จะมีความกลมคมมากเลยนะ ไม่ไม่มีการตื้นเบอร์เลยเนาะ อักขระเลขยันต์เนี่ยก็จะคมชัด มีเส้นแตกวิ่งตรงนี้ด้วยนะ อ่าแล้วก็ที่บอกให้จำเรื่องตะไบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตะไบหยาบๆเหนือเหรียญเมื่อสักครู่นี้ บริเวณนี้ก็จะมีแอ่งบุ๋มเข้าไปนิดนึง ตรงนี้ก็จะเป็นครีบปิ้นตั้งขึ้นมานะครับ รูเจาะหูเหรียญ อ่าเดี๋ยวผมจะโชว์อันนี้ให้เพื่อนๆดูอีกสักรอบหนึ่งนะ เนี่ยรอยตะไบหยาบๆแบบเนี้ย เดี๋ยวจำดูอีกเหรียญหนึ่งเนาะ เหมือนกันเลย โอเค วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูเหรียญวิธีการดูคร่าวๆกันเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับ